อันนี้ใครขับอะนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นายวันลบสุยรักษา นายด่านศุลกากรช่องเม็ก พร้อมด้วยนายวิชาญเปี่ยมปลื้ม ผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร และนางสาวกันติสาตุลาคม เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน ด่านตรวจพืชช่องเม็ก บูรณาการร่วมกันเข้มงวดกวดขัน ทั้งเรื่องการลักลอบส่งออกสินค้าผิดกฎหมายทุกชนิดโดยสืบทราบว่าจะมีการลักลอบนำต้นพันธุ์ทุเรียนออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมามีรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่ เจ็ดหนึ่งห้า อุบลราชธานี บรรทุกต้นทุเรียนมาเต็มคัน ใช้ผ้าสแลนสีดำคลุมทับเพื่อจะเดินทางข้ามด่านช่องเม็กไปยังฝั่งประเทศลาว โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ศรีชนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนขับเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพบต้นทุเรียนจำนวน หกพันห้าร้อย ต้น ซึ่งมีความผิดส่งออกเพื่อสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษปรับ สี่พัน บาท หรือจำคุก หนึ่ง ปี หรือทั้งจำและปรับ ส่วนความผิดทางศุลกากร แจ้งข้อหาลักลอบส่งออกของต้องจำกัด หมายถึงสินค้าที่กฎหมายกำหนดว่า หากจะมีการนำเข้าส่งออกหรือผ่านราชอาณาจักร จะต้องได้รับอนุญาต หรือปฏิบัติให้ครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายนั้นๆผู้ใดนำของต้องจำกัดส่งออกหรือส่งผ่านราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดให้ไว้ครบถ้วน จะมีความผิดตามมาตรา สองสิบเจ็ด และ สองสิบเจ็ด ทวิของพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และเป็นความผิดตามมาตรา สองสี่สี่ และมาตรา สองสี่หก แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย จากการสอบสวนเบื้องต้นนายณรงค์ศักดิ์ศรีชนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คนขับรถให้การว่ารับจ้างขนต้นทุเรียน จะนำไปส่งให้กับชาวลาวที่ปากเซ แขวงจำปาสัก ซึ่งเตรียมพื้นที่ปลูกทุเรียนไว้บนเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ ทราบแต่ว่าซื้อขายกันในราคาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ตนเองไม่ทราบว่าต้นพันธุ์ทุเรียนเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทราบแต่เพียงว่าจะมีคนเดิมของนายทุนมาติดต่อกับทางด่านศุลกากรเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องมาถูกจับดังกล่าว
คุ้มอ่ะ ถ้ามันไปได้นี่มันคุ้มเหรอ ที่มันบอกจำนวนไง
สมมติว่าเป็นหกล้อยาว
เออ เราคงขน